พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
WARRIX เป็นบริษัทที่สร้างแบรนด์โดยมีแบรนด์ Position Health Active Lifestyle WARRIX ผมเริ่มต้นแบบการเติบโตแบบจับต้องได้แล้วกัน ผมเริ่มจากแบรนด์ระดับ local เลย ก็คือผมใช้ local marketing เริ่มจากการทำการตลาดในระดับจังหวัดผ่านไป สามปีผมเริ่ม
ตลอดเก้าปีแห่งความสำเร็จ
ได้เรื่องทีมชาติผมก็ทำแบรนด์ในระดับประเทศพอเราทำแบรนด์ระดับประเทศแข็งแรงไประดับหนึ่งผมก็เพิ่งขยับไปเป็นแบรนด์ระดับภูมิภาคหรือ regional จากฟุตบอลอาเซียน
บนเส้นทางการสร้างแบรนด์จัดจำหน่ายชุดและอุปกรณ์กีฬาชั้นนำของประเทศไทย WARRIX แบรนด์สัญชาติไทยได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่
สิบเอ็ดประเทศ
โดยมีเป้าหมายที่จะผลิตเสื้อผ้าระดับพรีเมียม
ผมเพิ่งเริ่มขยับแบรนด์ระดับอาเซียนได้ตั้งแต่ปีที่แล้วเท่านั้นเองที่เราไปสปอนเซอร์ซูซูกิครับปีนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Mitsubishi Electric ครับก็คือเหย้าเยือนสิบเอ็ดประเทศผมก็มีความตั้งใจที่มองว่าไซส์ของเศรษฐกิจโดยเฉพาะ
ที่คุณภาพทัดเทียมกับแบรนด์ต่างประเทศ มาเติมเต็มความสุ ขและส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้น
Health Active Lifestyle เนี่ยมันมากกว่า Sportswear ในอาเซียนเนี่ยถือเป็นอันดับสี่
ผมมีเทคโนโลยีเส้นใยผ้าหลากหลายชนิดที่ใช้ในการสร้างแบรนด์
ของโลกนะฮะรองจากจีน
WARRIX
อียูอเมริกาเนี่ยไม่นับอินเดียนะครับในอาเซียนเนี่ยรวมแล้วขนาดเศรษฐกิจหรือ
และเป็นโอกาสในการเติบโตในตลาดเสื้อผ้ากีฬาที่เป็น global trend
Market ใหญ่เป็นอันดับสี่
โดย WARRIX ได้ผลิตสินค้าจากวัตถุดิบเกรดเดียวกับ global brand
ของโลกผมก็จะโฟกัสตรงนี้ก่อนทำไมเพราะว่าผมได้เปรียบแบรนด์อินเตอร์ การวางแผนงานต่างๆการทำงานเขาต้องใช้
ที่เป็นสินค้าเกรดสูงสุดที่ผลิตได้ในอุตสาหกรรมเสื้อผ้ากีฬา
หนึ่งปีผมใช้เวลาหก เดือนหรือน้อยกว่านั้นผม speed ดีกว่าเขาจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผมปรับตัวได้เร็วกว่าแบรนด์อินเตอร์และแบรนด์ไทยทุกแบรนด์เลย
เพื่อจะทำให้คนไทยและ ลูกค้าในภูมิภาคอาเซียนได้ใช้สินค้า
ในการเข้าถึงความเป็น local marketing เนี่ยในภาษาถิ่นก็ดีในความเข้าใจ behavior ของท้องถิ่นก็ดีในประเทศมุสลิมสามมาลายู
คุณภาพสูงสุด ในราคาที่ จับต้องได้ โดยเรามุ่งหวังจะเป็นผู้นำ ด้าน การสร้างแบรนด์ ในเรื่องของ Health Active Lifestyle
คนจีนในอาเซียน คนไทยคนเวียดนามต่างๆนี้ผมคิดว่าเรามีความเป็น localize และเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคมากกว่าแบรนด์อินเตอร์เพราะว่าเรา tailor-made สินค้าเราเข้าสู่ความเป็น
ด้วยความเป็นมืออาชีพ ในการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา และนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อสร้างแบรนด์เราเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียน
local ในขณะที่แบรนด์อินเตอร์เนี่ยเขาเป็น one product for all ซึ่งต่างจากเรามันเราก็จะมีการปรับตัวปรับสินค้าเข้าหาแบรนด์ที่เป็น regional ของเราได้ดีกว่าในจังหวัดมุสลิมสาม
จากแนวคิดที่ว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม คือหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์
จังหวัดชายแดนภาคใต้หรืออย่างรัฐมุสลิมที่เป็นลูกค้าเล่นกีฬาเนี่ยเสื้อผ้าตั้งแต่เด็กผู้หญิงนะต้องปิดมิดเลยนะเราก็มีความเข้าใจในการทำสินค้าพอเราบอกว่าเราจะโตไปเป็น global brand ผมคิดว่าการที่เราวาง position เราเป็นแบรนด์ leader ในในอาเซียนก่อนแล้วเราก็จะกระโดดต่อไปเป็นแบรนด์สินค้าที่อยู่นอกอาเซียนมีลีกฟุตบอล
ส่งผลให้อุตสาหกรรมเสื้อผ้ากลายเป็นธุรกิจที่มีโอกาสอยู่เสมอ เสื้อผ้ากีฬาหรือ sportswear จึงเป็นการเริ่มต้นธุรกิจของบริษัท ด้วยความเป็นสากลของกีฬา บวกกับความพิเศษของกีฬาที่สามารถเข้าถึงคนได้ง่ายทำให้ทุกคนรู้จักกับ WARRIX ได้อย่างรวดเร็ว
ในยุโรปสนใจให้เราไปสปอนเซอร์ มีประเทศใหญ่ ๆ ที่อยู่ในบอลโลกรอบสุดท้ายมาสนใจเราไปสปอนเซอร์ตลอดในสี่ปีที่ผ่านมาแต่ว่าเราก็จะเลือกว่าเราพร้อมหรือยังเรามีทุนพอหรือยังเรามีทีมงานพร้อมหรือยังช่องทางการจำหน่ายเราพร้อมที่จะทำขนาดไหนที่ผ่านมาผมมีทุนจำกัดผมโตแบบ
Sport Licensing ในช่วงสาม ปีแรกเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพและทรงพลัง การเข้าไปถือใบอนุญาตผลิตเสื้อผ้ากีฬาทั้งในระดับชาติและในระดับสโมสร ทำให้บริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดด
เอส เอ็ม อีผมมี
และจากสถิติ
working
ข้อมูลแฟนกีฬากว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
working cap จำกัด ผมก็จะโตในแบบที่ผมใช้ working cap ผมคุ้มที่สุดเมื่อผมมาอยู่ในตลาดทุนการที่ผมจะก้าวไปในตลาดตะก้าวเนี่ยผมไม่ใช่เจ้าของคนเดียวต่อไปผมก็จะต้องมีการทำแผนธุรกิจที่ระมัดระวัง
ไม่เพียงแต่สนใจชุดกีฬาของทีมเท่านั้น ส่วนมากหันมาสนใจและติดตามผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เพิ่มขึ้นด้วย
แล้วก็ผ่านบอร์ดแล้วการลงทุนจะขยายในแต่ละประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมีกำลังที่จะโตไปได้มากขึ้นเช้านี้ก็ยังมีประเทศอยู่ประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งที่อยู่ในบอลโลกรอบสุดท้ายได้ผมบินไปเจรจาสปอนเซอร์ผมก็ยังตอบได้แต่ว่าปีหน้าผมไม่พร้อมขอเวลาอีกสัก
ผมจะไม่เดินตามรอยเจ้าตลาดเดิมเพราะถ้าเราเดินตามรอยเจ้าตลาดเดิมเราจะไม่มีทางแจ้งเกิดได้ ผมจึงสร้างเกมใหม่ในการสร้างแบรนด์ แบรนด์ WARRIX ได้ใช้จุดแข็งเรื่อง Sport Licensing และ License ในการทำ Marketing
สองปี มันก็มีโอกาสมากมายนะผมจ่ายทีมชาติไทยได้ถึงขนาดราคานี้เป็นราคาที่มีมูลค่าต่างจากทีมชาติอาร์เจนตินาไม่เยอะนะถ้าเราไปได้ขนาดนี้เรายังทำคุ้มเราก็ไปต่อไปได้ครับอันนี้คือการสร้างแบรนด์เฉพาะกีฬานะการสร้างแบรนด์ในแง่ของไลฟ์สไตล์แบรนด์หรือแฟชั่นแบรนด์เนี่ยแบรนด์มันมีเกิดแก่เจ็บตายแบรนด์แฟชั่นสมัยผมเด็กๆแก่
ทำให้ตลาดของ WARRIX เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเก้าปีที่ผ่านมา และมีส่วนในการทำให้การตลาด ในการสร้างแบรนด์ในระดับประเทศ ต่อยอดไปถึงการสร้างแบรนด์ในระดับภูมิภาค ด้วยการได้ทีมชาติและสโมสรในระดับอาเซียน ทำให้ บ
โอกาสที่เราจะสร้างตัวเองเป็นแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์ที่จะทำให้เติบโตในระดับ regional ก่อนแล้วโตไป global โอกาสมีเยอะครับโดยเฉพาะแบรนด์ในเอเชียเนี่ยอย่างญี่ปุ่นจากเกาหลี
เพื่อสอดรับกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ของบริษัท นอกเหนือแนวทาง Sport Licensing ทั้งฟุตบอลบาสเกตบอลและกอล์ฟ
สร้างแบรนด์ให้เติบโตเป็นแบรนด์ระดับ global คิดว่าเราก็มี
WARRIX ยังได้พัฒนาผลิตภัณฑ์สู่
path ในการโตที่ใกล้เคียงแบรนด์เหล่านั้นคิดว่ามุมมองในการสร้างแบรนด์เนี่ยอยู่ที่ตัว
New Segment เพื่อตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้าใหม่ ด้วยผลิตภัณฑ์เสื้อลำลองเสื้อโปโลที่ใช้นวัตกรรมและดีไซน์
vision ของแบรนด์ด้วย vision ของแบรนด์ผมไม่ได้มีแค่เสื้อผ้ากีฬาแล้วก็ไม่ได้มีแค่เป็นแบรนด์แบบแบบรอวันตายเป็นแบรนด์ที่รอวันโตเพราะฉะนั้น
ให้สามารถใส่ทำงานหรือทำกิจกรรมทั่วไปได้อย่างลงตัว
ในมุมมองผมที่จะโตต่อไปผมไม่ได้แบรนด์มองแบรนด์ผมเป็น
ซึ่งเป็นการสร้างการเติบโตทางด้านสินค้า Active and Lifestyle
แบรนด์กีฬา ผมมองแบรนด์ผมเป็นแบรนด์
ที่ได้รับการตอบรับจากวัยทำงานและลูกค้า
ไลฟ์สไตล์แบรนด์โดยที่มี Health Active เป็นตัวกระตุ้นให้แบรนด์ผมเป็นที่รู้จัก
องค์กรทั่วประเทศ
สุดท้ายวัดกันที่ยอดขายกับกำไรครับ โตเร็วไปก็ไม่ใช่จะดี speed ผมที่ผมบอกว่าโตไม่เร็วสำหรับคนอื่นถือว่าเร็วนะ ใน เก้า ปีที่ผ่านมาผมสร้าง
เพื่อรองรับการขยายตัวของบริษัท
growth แบบหนึ่งเท่าสามเท่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็ถือว่าดูเดือดเมื่อเทียบกับคนอื่นสินค้าผมเป็น sport appetite มีกลิ่นอายของความเป็นสปอร์ตมันก็อาจจะต่างกับสินค้าที่มีแบรนด์ที่โตมาจากที่เป็น non-sport ปีหน้านะผมจะไปเนี่ยในตลาดเพลงผมไม่ได้มองเฉพาะค่ายเพลงไทยนะค่ายเพลงเกาหลีจริงๆคือตลาดโลกแล้วนะค่ายเพลงเกาหลีถ้าผมได้ศิลปินเกาหลีได้ค่ายเพลงเกาหลีเนี่ยนั่นคือ
บริการด้านสุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เราให้ความสำคัญไม่แพ้กัน นำมาสู่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแบบครบวงจร ที่พร้อมให้บริการฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพให้กับกลุ่มลูกค้าทั้งนักกีฬาบุคคลทั่วไป และผู้สูงอายุอย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพ ดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมากประสบการณ์
global เรียบร้อยแล้วไม่ได้ไกลเกินเอื้อมศิลปินจะค่อยๆเซ็นเราคงค่อยๆเลือกค่อยๆทำตามกำลังที่เราทำแล้วมีกำไรไม่ต้องมานั่งขออนุมัติแบงค์ผ่านบอร์ดแบงค์แบงค์ก็ support ดีนะครับแต่ว่าถ้าจะมีมุมมองที่
ร่วมกับอุปกรณ์มาตรฐานระดับสากลที่ทั่วโลกยอมรับ นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการรักษาฟื้นฟูที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน
conservative ผมเองก็คนมองผม aggressive โต เก้า ปี บอร์ดผมทราบดีว่าผม conservative มากแล้วผมมีบอร์ดที่โปร่งใสมากกรรมการอิสระทั้งหมดมากกว่ากรรมการภายในกรรมการอิสระห้าท่านกรรมการภายใน
WARRIX ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาแต่เรามุ่งมั่นที่จะสร้างแบรนด์ให้เป็นผู้นำด้าน Health Active Lifestyle เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และความต้องการของทุกกลุ่มลูกค้า
สาม ท่านการทำงานของผมแม้ผมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ผมเป็นซี
เพื่อการสร้างความแข็งแกร่งด้านผลการดำเนินงานในระยะยาว
อี โอผมถูกโหวตสวนเจ็ดต่อหนึ่ง บ่อยครั้งผมก็ทำงานแบบมืออาชีพครับผมมี chairman เป็นกรรมการอิสระมี
บริษัทได้มอบสัญญาการร่วมมือให้กับพันธมิตรรายใหม่เพิ่มขึ้น
ประธานบอร์ดเป็นกรรมการอิสระผมเองงานภายใต้โครงสร้างนี้แบบเป็น practice มาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็น
แปด ปี ปิดงบทันมาแปดปีตลอดโดยผู้สอบคนเดียวไม่มีคำว่า
สมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย
full scale แล้วฮะ ลูกน้องผมให้ definition ตอนจบไว้ว่า WARRIX never stop ผมไม่เคยหยุดเลย
สมาคมบาสเกตบอล แห่งประเทศไทย
ผมมีแต่คนต้องเบรกว่าเป็นสิ่งดีที่มีกรรมการอิสระ
บริษัท Evolution Wellness ประเทศไทยจำกัด
คอยควบคุมมองรอบด้านที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนก็เปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมได้แต่ว่าสิ่งที่มองที่สุดก็คือผลประกอบการกำไรที่ต้อง
ผู้ดูแลสิทธิการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
deliver เงินปันผล
เมียนมาฟุตบอลเฟเดเรชั่น
ต่างๆ จะตามมาเองครับการสนับสนุนมาไหนดีผมต้องพูดว่าดีมาไหนไม่ดีก็ต้องพูดว่าไม่ดีไม่ดี
และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย กับลิขสิทธิ์เสื้อฟุตบอลทีมชาติกีฬายอดนิยมของคนไทย
มันเป็นสิ่งที่เราจะโตตามข้อเท็จจริงครับบอลโลกจริงๆไม่ใช่ลิขสิทธิ์ที่เราเข้าไป ประมูลนะฮะนอนกระแสบอลโลกสร้างผลดีต่อยอดขายเราจบจากบอลโลกปุ๊บก็เป็นบอลอาเซียนที่เราเป็น Official Sponsor บวกตามมาจากการมีทัวร์นาเมนต์บอลแพ้ชนะไม่มีผลเท่ากับการมีทัวร์นาเมนต์ถ้าผมบอกว่า High Margin ทุกตัวอาจจะดูเวอร์ไปนิดนึงแต่มันอยู่ที่ขายช่องทางไหนมากกว่าถ้าเกิดผมขายช่องทาง wholesale ผมต้อง trade discount สูง
ด้วยสัญญาสนับสนุนระยะยาวแปดปีเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปจนถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แม้ทั่วโลก จะต้องเจอกับสถานการณ์โควิดสิบเก้าตลอดสามปีที่ผ่านมา แต่ WARRIX ไม่ได้ยอมยกธงขาวให้ กับปัญหาแต่อย่างใด
แล้วก็ให้เครดิตนานแต่ถ้าผมขายเองในช่องทางเว็บไซต์ shop เราหน้าสนามฟุตบอลกำไรเราไม่ต้องสูญเสียใน
บริษัทได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนธุรกิจบนพื้นฐานความจริง โดยเริ่มจากการบริหารจัดการประสิทธิภาพในองค์กร
trade discount ไม่ต้องปล่อยเครดิตก็
เช่น
กำไรดีกว่ามันก็อยู่ที่ขายที่ไหน
การลดต้นทุน
ขายเมื่อไหร่ธุรกิจผมมี seasonal ก็คือครึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็น
ปรับกระบวนการให้กระชับมากขึ้น
low season ครึ่งปีหลังจะเป็น high season ไตรมาสสี่จะมียอดขายเป็นมากกว่าสองเท่าของไตรมาสหนึ่งในตลอด
รวมไปถึงการ ให้ความสำคัญกับ e-commerce ทั้งการลงทุนกับระบบ Data Management
เก้า ปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องของการเปิดตัวเสื้อใหม่
และการใช้เทคโนโลยีเอ
เสื้อฟุตบอลทีมชาติเสื้อสโมสร
ไอ ทำให้ปัจจุบัน
เสื้อลายเส้นใหม่ๆจะเปิดตัวช่วงไตรมาสสามสี่แน่นอนคนซื้อเสื้อลาย
สามารถพัฒนาเว็บไซต์ได้ในรูปแบบของมอดอทคอม
คอลเลคชันใหม่ได้ สอง คอลเลคชัน สี่ คอลเลคชันต่อปี คอนเสิร์ตก็จะจัดช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีลายเส้นใหม่ๆที่มากลบ low season เหล่านี้ครับ หลังจากที่เรามีทุน ปี หกห้า ยอดขาย ผมพูดอธิบายว่าบริษัทของผมเป็นบริษัทที่เน้นเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการสร้างแบรนด์บริษัทผมเป็นบริษัทที่สร้างยอดขายการเติบโตแบบยั่งยืนด้วยการลงทุนกับ Data Management บริษัทผมเป็นบริษัทที่มีมีมูลค่าที่เกิดขึ้นจากทีมงานผู้บริหารที่มีประสบการณ์มีความชำนาญ
บทพิสูจน์ความสำเร็จของ WARRIX ในปัจจุบัน เกิดจากคุณภาพด้านนวัตกรรม ที่ถูกพัฒนามาให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เอกสิทธิ์เทคโนโลยีคอมบาทิต ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อสร้างประสิทธิภาพให้กับผลิตภัณฑ์จนเกิดการยอมรับจากคนไทยทั่วทั้งประเทศ
และเราใช้ข้อมูลในการบริหารงานตัดสินใจข้อมูลทำให้เราปรับตัวเร็ว
ไปจนถึงสายตานักกีฬาชั้นนำระดับโลก ที่ได้ชื่นชมเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุดแข่งทีมชาติที่ผลิตโดยฝีมือคนไทย
ข้อมูลทำให้เรามีความเสี่ยงที่ลดลงข้อมูลทำให้เราค้นหาลูกค้าและกลับทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำได้มากขึ้นอย่างยั่งยืน
ที่มาตรฐานทัดเทียมในระ
Audio Jungle. Audio Jungle.